เห็นนี่บ่พี่น้องเนาะนี่ละ ป้องนี่เงินเป็นโคนโคนอยู่พี่น้องเนาะ จะอ่อนเพิ่นลีนี่วะนี่พี่น้องว้า เรียนสลายอยู่ก็เฮ็ดกำแพงเฮือนก็ได้ โพดโพ
<coughs> แต่ก่อนเฮ็ด บทบันทึก การนี้ลุ่มนี้ฉบับนี้เนาะฉบับนี้และ
อ่า
ท้าวสายพล
อืม
และพร้อมด้วย
อืม
มี คุณ ยังไอ้ลืม
ตัวไหนตัวไหน
ชื่อนี่ มี
มี อ่ามีผลนั่นบ่
เอ่อ
อ่ามีผล
คิด
อ่า ศักดิ์สิทธิ์อ่า
เอ่อสักคิดไป
เป็นไป
อืม
อ่า
จะเป็นผู้ อาสางให้
อ่า
อ่า แต่ว่าอัน
บ่คือผู้เขียนอ่านเนาะ
เป็นผู้สร้างให้เนาะ
อืม
สำเฉพาะ
ผู้เขียนผู้เขียนอ่านเนี่ยไม่ไหวเนี่ย
เฮือน
อ่าเฉพาะเฮือน
ดัง ดังนี้
อ่าทุกเนาะ มาบัดนี้อ่าต้นเผาเราจุดใหญ่พี่น้องเนาะ งามครับ ก็หมอกก็ไม้แล้วจนติดละ พี่น้องหางเผิกเนาะ หางเผิกกกอกนะ อ่าจับคอนใหญ่ครับ เอาพี่น้องเลยเนาะจังใดกะ อ่าขอกราบทักทายสบายดีกับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนพี่น้องเลยเพราะว่าอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนำเด้อพี่น้องเด้อ กายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวตาบ้านเฮาคือเก่าเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็อยู่บ้านอยู่เฮือนตู้โจ้ยพี่น้องเลยมื้อนี้ก็ มีอ่าจังไดมีเวียกเนาะทางบ่าวแสนเพิ่นพี่น้องเลย ได้ยินบ่าวแสนว่าเอาใบ อ่าเอาใบที่ว่าเฮ็ด บทบันทึกนั่นแหละเนาะเรื่องเฮือนเรื่องซ่านตู้โจ้ยแล้วแหละมาให้ตู้โจ้ยลาวว่าซั่นเนาะให้เก็บไว้ทั้งสองก้ำสองฝ่ายพี่น้องเลยมี อ่าจังไดเรื่องหมายไทยที่ขายทางเรื่องเฮือนเรื่องซ่านนี่แหละพี่น้องเนาะ บ่าวแสนอ่านำไปมอบให้ อ่าเพิ่นก้อนว่าซั่นเนาะเลยพากันขึ้นมาบ่าวแสนบ่าวสลีบ่าวเวียดบ่าวคำบ่าวต้ามื้อนี้เนาะ แต่ว่าในระหว่าง ทางขึ้นมาก็พากัน เบิ่งอ่าทางเอื้อยลาวพี่น้องเนาะ อ่าจังไดเพิ่นคนปากเซนี่แหละพี่น้องเนาะถ้าอ่านข่าวบ่ผิด อ่าไปรับเงินเลขพี่น้องเอ้ยมื้อนี้โอ้ยแต่ว่าใจสิอ่อนเพิ่น อ่า เป็นโคนเป็นโคนอยู่พี่น้องเนาะเศรษฐีหน้าใหม่ในประเทศลาวพี่น้องเอ้ย อ่าจากที่ ข่าวเพิ่นเอาลงในเฟซอย่างนี้คือว่าเจ็ดแอปที่เราถือเลขเนาะ บ่รวมทั้งเลขจดเลขหยังว่าซั่นป๊าดพี่น้องเอ้ย โคตรโพแท้ว่ะ อ่าชาวว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีอีหลีเนาะนบให้บาปเล่าให้ถือเลขคือเล่านี่บ่ได้บ่จัดว่ากันเว้ากันพี่น้องเลยฮะกะขอแสดงความดีมกดีใจนำเอื้อยเพิ่นเนาะพี่น้องเห็นแล้วบ่เนาะเบิ่งบ่ตาอ่าส่งอ้างบ่จิตอยู่อันยะอยู่พี่น้องเลยก็ เอฟ ซี หลายๆคนก็คือสิเห็นนั่นแหละเพราะว่าอ่าข่าวนี่ก็ค่อนข้างที่ว่าดังอยู่เลยพี่น้องเนาะนี่นี่นี่พี่น้องเนาะขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อนี่ใช่แล้วปะนี่มือคืออยู่โอ้บ่อยากเห็นเนาะบ่อยากเห็นมาได้พี่น้องเลยเห็นอยู่บ่เออเห็นอยู่บ่พี่น้องเนาะนี่ละป้องนี่เงินเป็นโคนโคนอยู่พี่น้องเนาะสะอ่อนเพิ่นลีนี่นี่พี่น้องว้าเรียนสลาอยู่ก็เฮ็ดกำแพงเฮือนก็ได้โพดโพดีใจนำพี่น้องเลยอ่าหลายคนออกมาเฮ็ดคลิปเนาะโอ้ยนอนก็บ่รับเล่าฉันบางคนก็ว่าโอ้ยเนาะพี่น้องข่อยเด้อฉันเว้าตาก็สิบ่ได้ว่าเพิ่นเป็นน้าบ่าวน้าสาวซะบ่ฉันเนาะอ่าแท้จริงแล้วเพิ่นเป็นน้าสาวว่าฉันเนาะอ่าเฮ็ดคลิปฮือฮามกันคือเพิ่นบ่ว่าฉันเห็นเพิ่นออกรถเบนซ์คันใหม่รถ บี เอ็ม เนาะคือว่าแหละพี่น้องเนาะอ่าเราฮอดดวงฮอดคาดฮอดโชคเพิ่นสิได้พี่น้องเนาะเราก็บ่จักคือกันว่าสิถูกพี่น้องแต่คือว่าพอเราบ่เข้าพันเขาหยังแล้วบอกเลขนี่แหละพี่น้องเอ้ยเอาอย่างใดก็ติดตามรับชมเบิ่งข่าวแหละเนาะพี่น้องเนาะอ่าตอนนี้ขึ้นฟีดอีดอกตอนนี้พี่น้องเนาะเรากำลังไปหับเงินนี่แหละเอาเงินซื้อรถซื้อล่างพี่น้องโอ้ยสะอ่อนเราเอาดีใจน้ำดีใจน้ำอ่ามื้อหน้ามื้อหน้ามื้อในอ่าบ่แม่นตอนนี้กับมื้ออื่นมื้ออื่นอาจจะเป็นของเฮาแบบบ่ฮู้โตก็มีได้เนาะเออหรือว่ารางวัลที่หนึ่งว่าซั่นว่ากันว่าหยอกกันโอ้บ่าวสาลีกันไอ้ยานั่นหืมสะอ่อนเราอยู่บ่ผู้ถือเลขนั่นบ่จมไปให้บาปเราอยู่บ่อยู่บาปเราดีกว่าว่ะเออเนาะบาปแล้วเนี่ยว่าซั่นได้จากบาปขึ้นกับบ่บาปแล้วเดี๋ยวนี้เนาะ
คำว่าจะถือคือเพิ่นนี่เนาะ
อืมถือกอยู่ฮะมีแต่คือว่าแล้วเฮาก็ปราบใดที่ว่าคือว่าเงินเพิ่นเบิดแล้วจ้ะ
ยังอยู่ดอก
ยังบ่
อุ้ยดำเงินสิไปเบิด
เออ ยันว่าเงินเพิ่นเบิดแล้วสิบ่ซื้อแต่ว่าเงินเพิ่นยังแล้วสิซื้อบ่แลง
<laughs>
ยันว่าเพิ่นให้เอื้อยแล้วเบิดได้
โอ้เพิ่นผลิตมาเรื่อยๆดอกเงิน
บ่ยันว่าเจ้าเนาะยันว่าเอื้อยแล้วเอาเบิดแล้วแล้วก็
รุ่นรุ่นธนาคารน่ะสิไปเบิดอยู่
โอ้ข่อยว่าให้กลัวก้อนดินบล็อกเถอะเนาะก่อเฮือนก็ได้ว่ะ
ก็ติดเจ็ดแอปบ่คือจักยังแอปน่ะคือเนาะ
เจ็ดแอปแล้วก็บ่รวมเลขสองโตเลขจดเลขช่างอีกโอ้สารพึดสารพือ
เฉพาะรางวัลที่หนึ่งนั่นเนาะ
เซไปนะ
ปาตัวถือว่าเป็นเศรษฐีเลยเนาะ
หมูดับตับใหม่ไป ก็ตั้งแต่ข่อยใหญ่มาเป็นคนนี่ก็หาได้ยินเท่านี้แหละแบบว่าถือเลขบาทเดียวเจ็ดแอปนั่นแต่เก้าก็มีดอกถือรางวัลที่หนึ่งแต่ว่าก็มันถือแอปเดียวสินะ
แม่นแล้วก็
สี่ร้อยล้านแปดร้อยล้านก็สองอ่าสองพันกว่าตื้อสินะ
อ่า
ก็ผู้ผู้ก่อนกับผู้ชายน่ะเนาะนั่นก็
โดย
แต่ว่าบ่ซ้ำลาว
บัดนี้เราสิบกว่าตื้อดิ
เราบัดปอด สิบหกตื้อปลาย
โอ้ ปา
จากที่เห็นเพิ่นเอาลงแต่ว่า ยันหลายกว่าหันอยู่กับบ่จักแหละ
นี่ประมาณเนาะ
อืมนี่ประมาณ ปุ
อื้
ยเนาะ
ม
หรือว่าบ่ตาว่าผิดบ่หรือว่าร้อยสิบหกตื้อบ่
เจ้าที่หากัน
เห็นไหมมันหลายเห็นเนาะว่าพื้นขึ้นกีบพี่น้องเอ้ย
อ๋อรุ่นกองท่วมพี่เนาะ
ให้กลัวก้อนดินบล็อกอย่างพอจ้ะ
<laughs>
ไปไปพอแล้วกับผู้ตู้จ่วยแล้วจับพินจับหยังมาเลยไปต่อยสุพังเลยเด้อเจ้าก็เด้อไปพี่น้องเนาะเข้าไปหาผู้ตู้แล้วก่อนซั่นอ่า
ลองหลายผิว
ลองให้ตู้น่ะ
อันนี้ไม่เอาเนาะสมัยแมงจำดอกนางเอ๋ย เฮ้ยอันนี้ไม่กอดน้องเสมอไฟไม่กอดไหน คนงาม ไว้ก็ได้หรอก
เออ คักเนาะมาหาตู้จ่วยบันไดนี่ อ่า สารติบเข้า
เฮ้ยรุดมือ
สารติบเข้าต่อยพินพี่น้องเนาะฝนตกแสดแสดรถ
ไปเด้อเนาะสบายดีหน่อยเนาะ
โดยสบายดี
อ่า
โดยสบายดีรถใหม่ได้บรรยากาศเราได้นี่
ฝนตกเนาะเช้าแล้วบัดนี้เนาะ
บ่เข็มนะ
เช้าเลยเนาะบัดนี้เนาะเอ
กินจับเช้าปั๊บแล้วเนาะ
อ
มีเข็มบ่ตุ
ใช่มั้ย
น่ะ
แบบ แบบว่าแบบ แบบบอสลี่นี่ แบบว่า มีพินในเฮือนอยู่บ่
นี่
เออแต่พอแล้วจ้ะ
แต่ว่าปูปูปลาปลานี่แหละว่ากันนี่บ่เก่งบ่เก่งปานใดดอก
อืมได้อยู่ทำนี้ได้อยู่ อืม อืม ใช้ติดตัวสารแล้วนะ ติดตัวสารแล้วเด้
เขาเอาเลย
เออ
ว่าจะแล้วนะแล้วเขาเอาโลด
อืม
มันยังก็ได้
อืม
ที่เราจะเล่าจะว่าครับไป
ไปงุ้มกุ้งอยู่ทะเลบ่นี่
ไม่เป็นไร
<laughs>
มันชัน
เฮาพากันกินแล้วก็มา
เออ
เออเนาะเพลงอันนี้คือคุ้นๆเนาะ
อะไรวะ
เออ เออ
ไปเชโน <laughs> เออ
เออ แล้วก็นี่เหรอ
อ๋ออันนี้นั่น
เป็นวงแล้วว่า
อ่ามันบุงนาวางเนาะอ่ามันบุงนาวางแต่แมนแมน
ฮะเห็นบ่ นี่นะ
เออ
ระวังเนื้อบ่
บุงนาวางบุงนาวางเออ
ฮะ
นี่สิได้เด้
โอ้ได้แล้วได้แล้วได้แล้วเอาเอาเอาพอพอพอบัดนี้ อ่าพอพอได้แล้วได้แล้ว อย่างไรผู้ตู้ ฮะ
โอ้ย เบิ่ง
อ่านอ่านเห็นหงอยู่บ่อ่านเห็นหงอยู่บ่
มัน
หืม
เออเห็นหงอยู่แต่
เห็นหงอยู่
อืมมันอยากเป็นปันไดมันเออ
มันจะบ่อยากเป็นปานใดโอ้เห็นหงอยู่มันบ่อยากเป็นปานใดผู้ตู้เราว่าเนาะ
เออ
ได้บาสลีเห็นอยู่บ่บาสลี เห็นอยู่บ่เบิ่งดูหั่น
แม่เพชรเป็นผู้สร้าง
โอเคโอเค
ให้ท้าวโจ้ย
อ่า
แต่ก่อนเฮ็ด บทบันทึก การนี้ลุมนี้ฉบับนี้เนาะฉบับนี้และ
อ่า
ท้าวสายพล
อืม
และพร้อมด้วย
อืม
มี พล ยังไอ้ลืม
อะไรอะไร
อยู่นี่ มี
มี อ่ามีผลนั่นบ่
เอ่อ
อ่ามีผล
คิด
อ่า ศักดิ์สิทธิ์อ่า
เอ่อสักคิดไป
เป็นไป
อืม
อ่า
จะเป็นผู้ อาสางให้
อ่า
อ่า แต่ว่าอัน
บ่คือผู้เขียนอ่านเนาะ
เป็นผู้สร้างให้เนาะ
อืม
สำเฉพาะ
ผู้เขียนผู้เขียนอ่านเนี่ยได้ไวเลย
เฮือน
อ่าเฉพาะเฮือน
ดัง ดังนี้
อืม
แล้วมีเฮือนและคิดดิน อ่า ประมาณ
อืมประมาณ
ประมาณอะไร คือวันที่ สิบแปด เท่าไหร่
ฮะ
จะอีกเหตุ
อ๋อสองพันสิบห้า
สองพันสิบห้าบ่เออ
เอ้สองพันสิบห้า สิบห้าคูณเศร้าแม่นแล้วว่ะ
สิมาครูเศร้าเออ
เศร้าหาบ่เเลขศูนย์แล้วว่ะเนาะ
เออ อืม
สิบห้าคูณเศร้าจำนวน
จำนวน เฮือน อ่า
ประเภทโมเดิร์น
เอ่อมูล
อ่า
ประเภทเฮือนและ ดินดัง
อืม
กล่าวนี้
โดย
อืม ให้ท้าวโจยและท้าวอาศัยพลใส่
อ่า
สำเพาะเฮือน ดังกล่าว
โดย
ตาม บ่ให้ ขายห้ามเด็ดขาด
อ่า อ่า
ไผคือจะขายเนาะบ่
โอ้ชื่อบ่ได้คือจะขายไปอ่ะ
เออชาตู้ยังบ่ขายแล้วเออ้
เดี๋ยว โอ เดี๋ยวว่าขายเงินมาซื้อเหล้ากินมันแล้ว
เออ
บ่แล้วเนาะตู้เนาะ
โอ้ยบ่ขึ้นแล้ว
ได้เนาะ
คืออนาคตที่ผ่านมาบ่แม่นน้อยลูกเอ้ย
อ่า
สาธุเพิ่นเฮ็ดได้สำนี้ก็ให้ดีเพิ่นดีมีแฮงเอ้ย
โดยโดย
ฮะ
เพิ่นให้
โอ้ย
ได้กว่าตัวนี้
อะไรก็บ่ขายเนาะ
เออก็ได้ก็บ่ขายแล้ว
เอ่ออะไรก็บ่ขายเราอ่ะ
เอออืม ไอ้ที่บ่เคยขายบ่เคยขายเพื่อนเพื่อนชาติ
เพราะว่าสมบัติ
เออ เออก็สมบัติเออ
เป็นสมบัติอีกชิ้นหนึ่งเนาะที่ทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่น
อืม เออ เออเพิ่นช่วยให้อืม
ซื้อให้แล้วก็มอบให้ให้เฮารักษาดูแลปกปักรักษาเอา
นับแต่แต่เพื่อนช่วยมาพอบ่ได้ขายยังเลยยังยัง
เออ
หมดเลยจุกถอยยังมีหมดเลย
อ่าอ่าอ่า
ตัวชีวิตถลอกวิทยุมีหมดยังอยู่ตรงหน้าคุณไอ้เจ้าตัวยังดอกให้ยังหมด
อ่า อ่า ยังเบิดบ่เออเฮาก็เก็บไว้ดีๆนี่เนาะ
เออยังหมด เออ พอไว้ตรงหน้าเออ
อ่า แล้วบัดนี้น้องสายฝนเพิ่นไปใช้ไปหาเงินบ่
เออเพิ่นไปทำงานเห็นงานก่อสร้างเออ
เออไปทำงานแล้ว เอออยู่ลาวเฮานี่
ตัวตั้ง อืม
อืม
ตั้งใจลูกเอ้ยไปกะ
อ่าถือกันได้ที่บัดนี้
เออ อาชีพกันเถิงแล้วเดี๋ยวไปกะเออ
อืม
คือจะสุขสุราหันเขาบอกฉันมันบอกบอกห้ามบอกอะไรนะ
อ่า เออเออเออเพราะว่าคนใจฮ้อนวัยรุ่นกำลังเลือดฮ้อนเนาะอ่าวัยรุ่นกำลังเลือดฮ้อน
เออเออ เออแต่บางการกับมันมันไม่ให้พอสั่งสอนนะหาบอกที่มันไม่ให้สั่งสอนนะ
ป้าต้ากะ อืมอืมอืม ป้าต้าก็เห็นตั้งแต่คลิปเบาแซนคลิปแล้วก็บ่ได้ขึ้นมาจากเถื่อดอกเนาะก็คือว่าแหละความอยากให้ใจโมโหพาโตตกต่ำเพิ่นว่าเนาะใจเย็นๆ
อืม โดยโดยโดย อืม
ถ้าวุดวัดได้ลงมือไปแล้วนี่เอาคืนบ่ได้เด้
โอ้แม่
อ่ากระปั้นยังซ้ำหนึ่งเนาะยัง
อืม
มีคมห่วย
เออ
บ่ได้ได้พี่น้องเนาะใจเย็นๆอ่า
อืม แล้วขอผิดพลาดประกันแหละขอโทษขออภัยต้องมาแล้วแหละเออโดย
คือว่าอะไรมันอย่างอ่า อ่ามันอย่าง อย่างกระพวมอย่างให้มันก็เป็นไปแหละพี่น้องเอ้ยอ่าวันนี้ก็คือต้องปองดองกันใจดีลงแล้วก็เอาเนาะ
โดย อืม อืม เออไปฝุ่นก็ยังครอบพอพอให้ไปบ่แบบนั้น
อืม
ดีแล้วลูกทำงานได้เงินได้ทำเออเออ
เออครอบเนาะ เออ
ทางดีแล้ว
อืม
เอาใจเก่าไปใจเก่าเอาใจใหม่เออ
หาเงินหาคำได้จังหน่อยเพิ่นว่าอยากได้อันครูซ่อนครูนอนน้ำอีกพอแห้งอีกเนาะโอ้
เออเออ อยากได้แต่มีเอาเงินมาใช้สิแต่ดีว่า
ย อยากได้อยู่บ่จบอยากได้อยู่บ่
เออก็อยากได้อยู่
บ่
ว่าเงินได้ไปแต่ว่าไปกินเมียบ่มีอ่ะ
เนาะ อ่า อ่า
โอ้ยเอาเลยเออ
คือเว้าแล้วเนาะฮอด เดือนฮอดปีฮอดยามมันมามันก็อยากได้แล้วเอ้ยคนเฮาเนาะแนมบ่เห็นเกือดเด้
โดย อืม
อ่า นี่แหละแต่ว่าสู่ชนเอาเนาะพวกน้อยๆยังนม
อืม
ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเพิ่นก็สดเพิ่นก็ซอยซำนี้แหละนะ
โอ้ยมันขนาดแหละอืม
หาใส่บ่ได้เด้พี่น้องเนาะ
พ่อแม่ก็ยังบ่เคยได้ลูกเอ้ย
อืมอืม
หมดบ้านหมดเมืองเขาก็ยังว่าแซ่ๆว่าโอ้
เออ
มีผู้ช่วยว่าจ้าทุเออเออเมืองเพิ่นก็ช่วยนำ
อ่าอ่าอ่า อืมอืมอืม ก็
นั่นแหละอืม
นี่แหละเนาะก็ ดีไผก็ดีชุมเจ้าเองเนาะไผได้ก็ชุมเจ้าเองแหละได้อ่าอ่า
โดยโดยโดย แม่น แม่น แม่นแหละ
มันก็
แหละ คือพวกลูกพวกมาบอกพอสิช่วยพ่อก็ยังบ่เสียงนะ
อืม
พอยังผิดไปพอก็ขอโทษขออภัยอันนี้ได้พอก็
โดยโดยโดย ก็บอกคนเฮาเนาะมันก็ผิดพลาดกันได้พี่น้องเนาะแต่ว่า
ยังมีความผิดความถูกโดยโดย โดยอืม
หัวมันผิดแล้วพลาดแล้วก็ปรับเปลี่ยนปรับปรุงเนาะอ่า
อืม โดย โดย
เพิ่นก็ เพิ่นก็บ่ใจจืดใจดำปานนั้นดอกเพิ่นก็เฮ็ดจังไดซั่นอ่าบ่แม่นสิว่าฮู้อยู่ว่าโอ้ยเนาะมันผิดยังสิผืนอยากเฮ็ดผืนอยากคายผืน
อืม เออลูกอืม อืม
ให้กันอยากแบ่งอยากปันกันมื้อนึงมื้อนึงได้แล้วเนาะอืม
บ่ เก่ามาแล้ว
คือเก่าบัดนี้เนาะอ่าดีแล้วดีแล้ว
อืม โดยโดยอืม
พอเฮือน
มึงลูกก็ไปกับพอยังสร้างให้ตัวนี้
อ่าทางไปเลย
เออ เบิ่งปะเมื่อส่งเสือจะไปเมื่อหัน
อ่า
พอหาเก็บเอาไว้ส่งเสือลูกอืมมันได้
เออ
<laughs> ปะสุสิสุแลแถวนั่นพอหาเก็บ
ไกลบ่ ไกลบ่บ่ไป
เรื่องจันทร์
บ่ไปเวียงพูโอ้เดี๋ยวว่าอยู่แถวใกล้นะ
เออ บ่
อืมไปแน่ฉันเนาะไปแต่ว่าไปก็ตั้งใจเฮ็ดงานได้ดีก็พอได้เก็บออมรอมริบเนาะอ่าถ้าว่าได้เหลือใช้เหลือจ่ายแน่ก็
โดย เออ แม่น
ส่งมาทางนี้น้ำแน่เนาะพอตู้พอได้ซื้อข้าวเนาะ
อืม
อ่าแต่ว่าถ้าถ้ากินผู้เดียวปากเดียวแล้วนี่ก็ห้อยห้าสิบโลดิ
เอ้าใส่ไฟฟ้าของอะไรก็พอใส่ไว้แสนหนึ่งบ่
อื
ก็คือว่าลูกใส่แล้วลูกมันใส่ไปครั้งนึงนะทีทีนึงแล้วเวลาให้ให้พอใส่แล้วเออว่ะ
ม อืมอืมมาเล่นรถบุท่านใช่ดิ
เออคือว่าเออไปแล้วเขามาเก็บกับบ่พอจะเชื่ออ่าพันบ่พอพาว่าโฮไปโฮไปคือก็ว่าคดีมันลายแล้ว
เออ อ่าคดีมันหลาย
มันนี้มันแสนหนึ่ง
เออ โอ้ยเนาะคดีมันหลายล่ะบดเศษหนึ่งอ่า
เจ้าจะเข้าอาหารตัว
พอได้ติบข้าวติบน้ำเนาะ
โดย
นะพี่น้องหลักๆที่มามื้อนี้มานํกันเนาะมื้อนี้ก็คือทางบ่อแสนแล้วก็มีอ่านี่แหละพี่น้องเนาะนำเอาใบ
อืม มาทีนี้เออ
อ่าบทบันทึกเนาะอ่าบทบันทึกอ่าเรื่องเฮือนเรื่องท่านประตูโจยนี่มาให้ประตูโจยพี่น้องเอ้ยเพราะว่า
มันทุกข์อืม เอออืม
นำบ่อแสนมีแล้วสินะนำประตูโจยแล้วก็ต้องมีนำคือกันเนาะว่า
โดย
เฮือนหลังนี้ดินตอนนี้ได้มาแบบใดเนาะอ่าใครเป็นคนเฮ็ดให้
อืม อืม
ใครเป็นสะพานบุญพี่น้องเนาะ
เออแล้วก็เพื่อน
อ่าห้ามขายพี่น้องเลยเนาะ
เพื่อนเพื่อนกับผู้เฮ็ดให้กับเพื่อนจะเอาเอาว่าผู้นี้เอาเอาหน้าเอาตาเนาะ
เออนั่นแหละ
อ่า ให้เพื่อนกับบุญยืนเพื่อนก็
แม่นเพราะว่า
พันศึกษาเพื่อนก็
เพิ่นซื้อให้แล้วเฮาสิอยากเฮ็ดตามอำเภอใจเฮาก็บ่ได้เด้เนาะซื้อมื้อนี้ขายมื้ออื่นก็บ่เป็นเด้
อืม โอ้ยบ่ได้แล้วเออบ่ได้ดอกบ่คิดดอกแบบนั้นลูกบ่คิดดอก
อ่า อ่าอ่าอ่า
พอบ่คิดซ้ำ
แม่น
ขณะว่าโทรศัพท์พอได้นี่ถ้าหมดบ้านเมืองพอยังบ่ได้ขายเลยเออ
อืม
บ่ได้ขายโทรศัพท์ก็บ้านจุนเพได้เพียงก็พอบ่ได้เฮ็ดได้ยังทุกสิ่งทุกแนวหมด
อืม เฮ็ดหยัง
มาสุนาเด้อโตดอกพอสิเก็บเอามาหมดหุ่นมาห่มไว้หมดเอออืม
เฮ็ดหยังก็บ่แลคิดแต่ตอนที่ว่าเฮาบ่มีบ่อยู่พู้นแหละเนาะคิด
อืม โอ้ย พ่อคิดว่าเฮือนตอนนั้นว่าหั่นจุดนั้นคกเบื้องหนึ่งต่ำ
อ่า
คือคิดไปตอนนั้นพอเบื่อแล้วลูกเอ้ยเลยสาธุเพิ่นได้
เออ บ่อยากให้พ่ออีกแล้วซั่นเนาะ
เออบ่อยากไปพอนึง
อ่า
มันจะทุกข์แล้วเพิ่นคือเพิ่นก็มันเพิ่นจะเบิ่งแยงคือมือคือเว้นเออ
คือบ่ต้าเว้าแหล้วพี่น้องเนาะ คิดฮอดอยู่อดีตแต่ยังน้อยแต่คราวมีหมู่มีพวกหลายๆแบบลิ้นแซวกันแต่ว่าบ่อยากกลับไปอีกแล้วพี่น้องเนาะ
โด เออ เออ โด เออ
อ่าคิดฮอดแต่ว่าบ่อยากกลับไป
โดยโดย
อ่าคิดเห็น
เออเห็น
อ่า โอ้ยว่าคิดพ่อแต่ข้าวกี่เด้คือบ่ได้มีเรื่องปวดหัวหยังบ่ได้คิดว่าอยาก
คิดอืม อืม
ได้อย่างพ่อลึกมีแต่ได้อยู่ได้กินลิ้นไปมื้อๆแล้วก็
โดย
ม่วนไปกับพ่อฉัน
เออ โดย
แต่ก็บ่อยากกลับไปพี่น้องเนาะอ่าอยากเดินหน้าเรื่อยๆพี่น้องเลย
อืม เดินหน้า
อืม
อยู่นี่ก็ตั้งตั้งใจคือพอตู่ก็ได้สิแล้วก็ หมู่ครูมาลินก็ลินธรรมดาเออ
อ่า พอบ่พอบ่ขี้องค์ขี้คุยในบ้านในเมืองเนาะอ่ามันก็แน่นั่นแหละ
เออ โดยเออเออ เออ
เป็นได้เลยฮะ
ปะทำจ้าเพิ่นก็ห้องมา
อ่าตัวเนาะทานทั้งนี้เพิ่นขายชอบไม่ได้เป่าไม่ได้เด้อตู้เนาะ
เออ โอ้ย โลนึง เออพันป้ายบ่เออเขาคัดเป็นโล
ขายเป็นโลบ่ เออพออยากได้อยู่นะอยากได้อยู่บ่ตาเพราะว่า
แต่ว่าชอบนึงอืม เออ
ปิ้งย่างมื้อ
เออ
ทอด พอแล้วก็เมื่อนี่จะว่าพ่อแคมทางเดี๋ยวสิชวนบ่แสนแวะซื้อเอาก่อนจักสองศอก
เออพอ เออ
จำเป็นอยู่ได้ตัวนี้นะ
เออ
ทอด อ่าขาไก่ทอดลูกชิ้นพี่น้องเนาะอ่าขายตลาดนัดมื้ออื่นนี่ก็ลงขายอีกแล้วพี่น้องเอ้ยถ้าอุดหนุนเด้อเนาะอุดหนุน
อืม
อ่ามาอุดหนุนเองบ่ได้ก็อุดหนุนทางโทรศัพท์เอาพี่น้องเนาะเบิ่งอ่าคลิปให้นั่นแหละพี่น้องพอได้ค่าโฆษณาสูงแน่
งานงานยัง
<laughs> หือ
งานยัง
โอ้ยขายน้ำตลาดนัดเนาะอ่ามีหยังก็เอาลงไปขาย
เออ เออ
อ่าบ่ขายแต่ไม่ค้าก็บ่ค้าก็พอว่าเว้าหยอกเพิ่นเนาะอืม
เออ
เฮ็ดได้ อ่าค้าบ่มีก็มันเอิ้นมันห้องเอาแหละ
โดย
เพื่อสิได้เงินเพิ่นเนาะ
โดย
อ่า เพิ่นก็เพื่อสิหาเงินมาซื้อมาเฮาได้ก็บ่ค่อยเด้อ่า
โอ้ย ไอ้ว่าพอบางหันก็พวกลูกมาช่วยแล้วมาก็ยังได้แรงเงินจำทงเดี๋ยวนี้ก็มันมาช่วยผู้เดียวเพิ่นมาช่วยก็
อืม
บ่ได้ได้เฮือนเลยเนาะเออเออ
<laughs> อ่าได้เฮือน โอ้แถวนี้ก็
หมดเลยสามแสนไปกว่าบาทล่ะ
อ่า แถวนี้ก็กลัวฮอดถือเลขกลัวฮอดซุมเฮาผู้น้อยผู้หนุ่มผู้แล้วอ่า
เออ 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 สาธุ ลูกเอ้ยทุกเพิ่นให้ได้
นี่แหละจังว่า
พ่อแม่ก็บ่เคยได้จักดี
อืม
ทำพอก็ได้จ้าทุกให้เพิ่น
อายุป่านนี้หางพ่อปีขึ้นนี่เนาะเราก็เนาะอ่า
เอออืม โดย เออ พอยังว่าลูกเลยลูกเอ้ยเฮือนซ่านเพิ่นเฮ็ดให้แหละเพิ่นที่เพิ่นเฮ็ดให้กว่าหันพ่อเจ้ากว่าหันแม่เจ้าลูกเอ้ยแต่ว่าพ่อบ่มีหยังคือตาจะเป็นตาบอดไปหาข้าวเขาให้ลูกกินแต่ว่า
อืม
เดี๋ยวนี้เจ้าก็ ได้ดีแล้วเพิ่นเฮ็ดคอยก็ได้ดีแล้วผู้ตาก็แจ้งแล้วเพิ่นให้สาธุว่าเดี๋ยวนี้ให้เจ้าหาเงินหาคำใส่ถุงลูกเอ้ยแต่ว่าบอกลูกหานะ
อืม อืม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 
ถ้าบอกแล้วมันหาออกจากคนละ
อ่าอ่าแบบว่า
แล้วพอบ่บอกยังยา
อ่าแบบว่าวัยรุ่นพี่น้องเนาะวัยรุ่นอ่ามันก็บ่เป็นคือกันเบิดทุกคนดอกนะแต่ว่า
เออ อ้าว อืม
ส่วนหลายมันก็สิออกไปในทางแบบใจร้อนๆแน่สินะแบบว่า
อืม
อ่าเว้าหูซ้ายออกหูขวาเว้าหลายก็ตะพื้นตะพืชใส่เสียนะเนาะอ่าคนบัดงุนงิด
เออ อืม
นี่แหละ
แล้วเนี่ยพอบอกว่าตอนนี้โทรหาเพื่อนไม่รู้เด้อเลย ก็เลยอ่าผู้เพียรที่นี่เพื่อนเพื่อ
อืม
อ่าก็โทรโทรหาบาแสนหรือว่า
อืม
แล้วก็โดนความรู้ความมาเพิ่นมาได้เราไปตำรักมันเขาว่ามันว่าซื้อบ่ลูก
อืม อืมอืมอืม อ่า
ไปยังจะคอยรถน้ำเพื่อนกับบ่ได้แต่ว่าเอ้ยพอบอกให้ข้างในแล้วบอกแล้วหากลูกเขาคือว่าเลยเพื่อจะห่อเนาะเอออย่าอย่าว่ายังอย่าบอกว่าชุดเลย
อ่า เออเนาะมันก็ อ่า ถ้าว่า
เออมันบ่คือแต่ว่า
สิให้ เขาเจ้าก็
อืม
อยากได้ใจเขาเจ้าเนาะพ่อตู้ก็อยากให้เป็นคือทางพ่อตู้คิดสิแล้วมันก็
เออ เออ เออ
อ่า
เขาเอาที่ที่เขาว่ามาเออ
เออมันก็ บ่ได้แหล้วพี่น้องเนาะอ่าหลายคนหลายคิดเพิ่นว่า
อืม อืม
หลายคนหลายเป็นหลายเอ็นหลายซักเนาะอ่านี่กันแล้วหลายคนก็หลายความคิด
โอ้ย อืม
ความคิดพ่อตู้ก็โอ้แบบนึงความคิดลูกก็แบบนึง
อืม
อ่าถ้าว่าพ่อว่าเฮ็ดเด้อลูกลูกนี่สิเฮ็ดอยู่แต่ว่าบ่ทันไปแต่พ่อบ่อยากให้ไปแหละนี่นะ
อ่า
มันก็เลยอ่าบ่เข้าใจกันจักหน่อยเดี๋ยวนี้โอเคแล้วเนาะตู้เนาะ
โดย โดยอยู่นี่มันเป็นอย่างแล้วอันนี้เพื่อนก็จะบุกตั้งใจแล้วเพื่อนก็ว่า
อืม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  อ่า อ่าอ่า
ใจได้ลูกเอ้ยแต่ว่า
อ่าโอเคแล้วดีใจน้ำสันอันนี้ก็ชุมลูกก็คือว่าอะไรมื้อนี้ก็ตั้งใจเอาทั่วใบนี่แหละมาให้แล้วก็สิได้กลับก่อนบัดนี้ไปรุ่มเวลาก็ถือว่า
อ่าเออดีใจนำ อืม อืม โดย โดยอ่าอ่า ให้อยู่ดีไม่แห้ง
เหมาะสมเลยได้พี่น้องเนาะอ่าแต่เว้นก็ค่อยคำลงแรงแล้วอ่าแต่ห้างผึ่งอ่ะเบิ่งไว้ดีๆนะเด้อเพิ่นใหญ่จังค่อยมาเอาเนาะ
อืม ใช่
เอาน้องกกอันกอกนะห้างผึ่งห้างใหญ่นึง
เออบอกว่าเออ
เออจองไว้เด้อ เออเออมาเที่ยวหน้าจะบ่เห็นเลยแสดงว่าเจ้ารักกินป้าชุมเฮา
จากเล็กพุ่มที่ออกไปจาก
จังว่าแล้วพันนะอย่าคืน
ไม่ได้ผ่านคือ
โอ้พันแน่ก็บ่ได้
มือนั้นแล้วผ่านขักเลย
มื้อใด
มันตอนเล็กปลาออกเนี่ย
โอ้ยเนาะ
ว่าจะโทษฉันว่าฉันยายบอกฉัน ชื่อพิษจะเริ่มพชีวาว่า
อืม อ่า
คิดตัวเองใจว่ายาแล้วว่า
โอ้เนาะพันก็บอกแน่ละบัดนี้เห็นบ่เพิ่นถือบังหลายนึง
งูมัน ขังไว้ในนี้เลยของแต่พอเลยไล่ออกงูงูอ่ะ
อืม
โยกว่า ถือเอาป่าแล้วว่าป่าว่าแสนให้สำได้ว่า
เออ
พอเลยป่าออกเหยื่อเอาโก
เลยมันเออมันออกเหยื่อเนาะคนถือตั้งเลยตื้อมื้อนั้นน่ะ
เออเออ
จะอ่อนเพิ่นยังว่าอยู่
จะโทษจะโทษยังคือบ่ได้ดอกนะ
อืมอืมอืม เอาเอา
บอกใช่ว่าคิดตัวเองได้
อ่าแค่นั้นแหละฉันอ่าโอเคตู้เนาะเอาสบายดีพี่น้องเอ้ยเนาะอ่า
โดยอ่ะ ขอบขอบใจเด้ออ่าหาเงินหาชาติลูกเด้ออยู่ดีมีแห้งตลอดปลอดภัยให้ได้
ไปจ้า โดยโดย
คิดให้ได้แนวนั้นเด้อให้ถึงร่ำรวยให้ถึงร่ำรวยเด้อให้ถึงเลขเด้อสาธุ
โดยโดยสา ธุอ่าสาธุเอาเนาะ
อืม
อ่า <laughs> ถ้าถึงเลขถ้ามีเงิน
สิ่งสุดท้ายเอา อืม
ถ้าอยู่ดีมีแห้งมันก็คักเท่านั้นแล้วแหล้วเออ
โดยโดย
อ่ะพี่น้องเอ้ยไปซะ ก็คือจะได้ขอตัวจบคลิปก่อนพี่น้องเนาะ หากบ่าเว้าผิดพลาดประการใดก็ ขอโทษขออภัยน้ำหลายๆเด้อพี่น้องเด้อคำเว้าคำจาใดเว้าบ่ม่วนนวลหูเว้าบ่คักบ่แน่เนาะก็ อ่า อ่ามิ่นติเตือนกันเข้ามาได้พี่น้องเลยเนาะไปสะทางบ่ต้าเองก็กลับก่อนบัดเดี๋ยวขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องเนาะบ๊ายบาย